สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ต้องการสื่อสารข้อความสำคัญถึงคุณเรื่องใด สำหรับวันนี้ให้ไพ่นำทาง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT พบกันอีกครั้งสำหรับไพ่ทาโร่สายจิตวิญญาณ เพื่อชุมชนครอบครัวการตื่นรู้ โดยให้ไพ่เป็นตัวกลางสื่อสาร ข้อความถึงคุณโดยตรงเป็นข้อความสำคัญ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์พลังงานของท่านที่เข้ามารับชม แจ้งเพิ่มเติมหากคุณเห็นคลิปนี้ไม่ว่าจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตาม อาจจะหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้วหนึ่งเดือนสองเดือน หรือหนึ่งปีสองปีเมื่อคุณเห็นคลิปนี้ จะเป็นข้อความที่ส่งถึงคุณโดยตรง เป็นข้อความสำคัญ สำหรับหัวข้อวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ต้องการสื่อสารเรื่องสำคัญถึงคุณเป็นเรื่องใด ให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความ ขออนุญาตดูพลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชม ตัวตนของคุณสภาวะพลังงาน เหตุการณ์ที่เจออยู่ในปัจจุบันจะเป็นเรื่องใด เพื่อนำทาง พลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชม สิบถ้วย ความเต็ม ความบริบูรณ์ ความเต็มพร้อมทั้งภายนอกและภายใน ความมั่นคงในชีวิต ความมั่นคงภายในจิตวิญญาณ หกเหรียญการให้และการรับ การได้รับความช่วยเหลือ การได้รับโอกาสดี ที่จะมาเติมเต็มตัวตนเพื่อพร้อม เพื่อพร้อมสำหรับความเต็ม ความสมบูรณ์ พร้อมที่จะให้ผู้อื่นต่อไป พลังแห่งการรับ และพลังแห่งการให้ Page of Cups การเริ่มต้นสู่ความสุขครั้งใหม่ การเริ่มต้นความสุข ชะตาชีวิตครั้งใหม่ ความสุข ความสัมพันธ์ พลังแห่งความรัก จิตวิญญาณ จินตนาการ สัมผัสพิเศษ สี่เหรียญ การเติบโต ความมั่นคง การวางแผน การมีสติ การพิจารณา การเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายใน พลังงานตัวตนของคุณเป็นพลังงาน ของผู้ที่มีความเต็ม เต็มบริบูรณ์ มีความเต็มเปี่ยมสิบถ้วย มีความสุข เข้าใจในชีวิต มีการตื่นรู้ มีการก้าวเข้าสู่แสงสว่าง แห่งจิตวิญญาณ การมี การมีสัมผัสวิเศษ การเชื่อมต่อการเดินทางเข้าสู่ภายใน การใช้สติ การทำสมาธิ การเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณ แสงสว่างแห่งเส้นทางการตื่นรู้ การนำทางสู่การได้รับโอกาส เพื่อเติมเต็มตัวตนเพื่อพร้อม พร้อมที่จะให้ส่งต่อกับผู้อื่นต่อไป พลังงานตัวตนของคุณพลังงานแห่ง ความเต็ม ความบริบูรณ์ ความสมบูรณ์ สำหรับหัวข้อสำคัญวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ต้องการสื่อสารข้อความสำคัญถึงคุณเรื่องใด ให้ไพ่สื่อสารข้อความ ข้อความสำคัญจากจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ต้องการส่งถึงคุณสำหรับวันนี้ จะโดดเด่นเรื่องใดให้ไพ่นำทาง ข้อความสำคัญถึงคุณ Page of Swords ความมุ่งมั่นความพยายาม จิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง การไม่ยอมแพ้ การไม่หวั่นเกรง การไม่หวาดกลัว การพร้อมลุย การพร้อมที่จะต่อสู้กับอุปสรรคด้านหน้า Six of Cups หกถ้วยความสุขความทรงจำครั้งเก่า วันเก่า วันวาน สิ่งที่ดีบุญบารมีเก่า ของของเก่าที่เป็นของคุณที่จะหวนคืนกลับมา Four of Wands สี่ไม้ การก้าวเข้าสู่ความมั่นคงในชีวิต การสร้างรากฐานชีวิต การสร้างครอบครัว ความสัมพันธ์ การเริ่มต้นสู่ความมั่นคง รากฐาน ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ The Emperor พลังบารมีที่ยิ่งใหญ่พลังแห่งบุญบารมี พลังแห่งผู้นำทาง ผู้ปกป้องพลังแห่งผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ของตัวตน ของคุณบัลลังก์แห่งความสุข ความมั่งคั่งบัลลังก์แห่งแสงสว่าง บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่บัลลังก์แห่งความรุ่งเรืองรุ่งในชีวิตและจิตวิญญาณ Eight of Pentacles การลงมือทำ ความสามารถฝีมือพรสวรรค์ พรสวรรค์ อำนาจวิเศษในตัวตนของคุณพลัง ความเพียร ความพยายาม ความอดทน การตั้งใจ ความพยายามจะนำทาง สู่ความสำเร็จ สู่รากฐานชีวิตที่มั่นคง ด้วยฝีมือ ด้วยบุญบารมี สิ่งที่คุณทำจะรับการเยียวยา จะรับการตอบแทน สิ่งที่ทำ สิ่งที่ตั้งใจ ความพยายาม ความหวัง ความทุ่มเทจะนำทางสู่การก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ความสำเร็จสู่พลังแห่งชัยชนะ พลังแห่งบารมี ข้อความสำคัญถึงคุณจากจักรวาล สิ่งที่คุณทำ ความฝัน สิ่งที่อยู่ในใจ สิ่งที่ตั้งใจ ความพยายาม ความมุ่งมั่นจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งจะนำทาง สู่การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ของคุณบัลลังก์แห่งแสงสว่าง บัลลังก์แห่งความสำเร็จ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่เริ่มต้นด้วยก้าวแรกแห่งการลงมือทำ ความสามารถ ความสวรรค์ พลังใจ ความมุ่งมั่น ความพยายาม จะนำทางสู่ความสำเร็จ ความสุข ความมั่นคง ความบริบูรณ์ในชีวิต เพื่อเติมเต็มตัวตนเพื่อพร้อม พร้อมที่จะนำทางช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป เมื่อคุณมีความเต็มพร้อมที่บริบูรณ์ บทสรุปส่งท้ายขยายความ ข้อความสำคัญถึงคุณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ จักรวาลสัมจักรวาลเบื้องบนเป็นเรื่องสำคัญถึงคุณโดยตรง บทสรุปส่งท้ายจะเป็นแนวทางเช่นใด ข้อความสำคัญถึงคุณ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ถึงคุณ ราชาไม้การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ การต่อสู้การเรียนรู้ความพยายามนำทางสู่ชัยชนะ Five of Swords ปัญหาวิบากกรรมบททดสอบสิ่งที่เผชิญ สิ่งที่เผชิญมาบทปัญหา เพื่อนำพาสู่การก้าวข้ามสู่การเรียนรู้ ห้าไม้ปัญหาบททดสอบวิบากกรรมความขัดแย้ง ตัวแปรสำคัญที่จะมาพัฒนาจิตวิญญาณให้เกิดการเติบโต เกิดการก้าวข้าม เกิดการแก้ไขปัญหา เกิดการตื่นรู้ เกิดการก้าวเข้าสู่แสงสว่าง เกิดการนำทางเข้าสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ อัศวินเหรียญ การได้รับโอกาสที่ดี ความพยายาม ความมุ่งมั่น สติปัญญา ความรอบคอบ การวางแผนที่ดี จะนำทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ การใช้สมาธิ การใช้จิตภายใน การเชื่อมต่อกับตัวตนนำทาง เจ็ดดาบ พลังงานด้านลบ ความชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดี พลังงานแห่งความชั่วร้ายที่จะคอยควบคุม จิตวิญญาณภายในให้หลงทาง ให้ตกอยู่ในด้านมืด พลังงานของด้านมืดที่ต่อสู้กับแสงสว่าง แสงสว่างจะนำทาง ให้คุณนำทางสู่การก้าวข้ามจากบททดสอบ จากปัญหาจากวิบากกรรม ต่อสู้กับพลังงานด้านมืดที่อยู่ในจิตใจ การเดินทางเข้าสู่จิตวิญญาณภายใน เรื่องสำคัญสิ่งสำคัญที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ ต้องการสื่อสารถึงคุณวันนี้ พลังงานด้านลบ พลังงานด้านมืดที่อยู่ในจิตใจการก้าวข้าม การก้าวข้ามด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น พลังแห่งความแข็งแกร่ง พลังที่จะนำทางสู่ความสุข ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ พลังที่จะนำทางสู่การก้าวขึ้นสู่ชัยชนะ ชัยชนะที่อยู่เหนือจิตใจ ชัยชนะจากพลังงานด้านมืด การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งแสงสว่าง การก้าวขึ้นสู่ภารกิจแห่งการตื่นรู้ ข้อความสำคัญถึงคุณ การต่อสู้กับบททดสอบวิบากกรรม ความขัดแย้งการก้าวข้ามจากปัญหาด้วยสติปัญญา การเรียนรู้ การใช้สติสมาธิ การพิจารณา การดึงบารมีเก่ากลับมาสิ่งที่ทำสิ่งที่หวัง ของของเก่าสมบัติเก่าบุญบารมีนาจะนำทาง สู่การได้รับความช่วยเหลือ การได้รับแสงสว่าง แสงสว่างที่จะส่งให้คุณได้ก้าวข้าม จากบททดสอบ สู่การได้รับชัยชนะ สู่การจบสิ้นจากปัญหา ก้าวข้ามจากความมืดในจิตใจ ก้าวข้ามจากปัญหาสู่แสงสว่าง ข้อความสำคัญถึงคุณปัญหาบททดสอบวิบากกรรม ที่จะต้องมีการก้าวข้ามด้วยสัญชาตญาณภายใน การเชื่อมต่อกับตัวตนสติสมาธิ การพิจารณาจะนำทางสู่การก้าวข้ามจากความทุกข์ การหลุดพ้นจากด้านมืดในจิตใจ การหลุดพ้นจากปมกรรมที่อยู่ในใจ การก้าวเข้าสู่แสงสว่าง ครั้งใหม่แสงสว่างแห่งความสำเร็จ ความฝันที่เป็นจริงความมั่นคงในชีวิต ข้อความสำคัญวันนี้ พลังบารมีของคุณ การหลุดพ้น การก้าวข้ามจากความมืดภายในจิตใจปมกรรม การก้าวข้ามเอาชนะจากพลังงานด้านลบ พลังงานด้านมืดความชั่วร้ายที่อยู่ในจิตใจ บททดสอบวิบากกรรม การก้าวข้ามด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น ความพยายาม การใช้สติ การพิจารณา การวางแผน ความมั่นคงภายในจิตวิญญาณ จะนำทางสู่การสั่งสม ประสบการณ์การเรียนรู้ การพัฒนาการก้าวข้าม การเติบโตขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่บัลลังก์แห่งบารมี บารมีของนักสู้ ผู้ผ่านการทดสอบจากสนามรบมาอย่างมากมาย การเอาชนะจากพลังงานด้านมืด พลังงานด้านลบที่อยู่ในจิตใจ พลังงานด้านลบ พลังงานชั่วร้าย อำนาจด้านมืด การเอาชนะด้วยฝีมือ ความตั้งใจ ความพยายาม สติปัญญา จิตวิญญาณแห่งแสงสว่างที่แข็งแกร่งจะนำทาง ให้คุณก้าวข้ามจากด้านมืดในจิตใจ การก้าวข้ามจากด้านมืด สู่แสงสว่างด้วยพลังแห่งบุญบารมี บุญบารมีที่สั่งสมมาจะนำทางสู่การก้าวข้าม การหลุดพ้นจากด้านมืดสู่แสงสว่าง การจบสิ้นจากปัญหาความทุกข์วิบากกรรม การก้าวข้ามจากบททดสอบ การได้รับความช่วยเหลือแสงสว่างนำทางการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ บัลลังก์แห่งแสงสว่าง บัลลังก์แห่งชัยชนะ บัลลังก์แห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณความสำเร็จ ด้วยจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งจะนำทางสู่ความสุขความมั่นคง ความสมบูรณ์ในชีวิตรากฐานชีวิตที่มั่นคง ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ ฝีมือความสามารถพรสวรรค์พลังใจ สติสมาธิปัญญาจะนำทางสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่การเอาชนะจากความทุกข์ การก้าวข้ามบททดสอบการเอาชนะจากด้านมืด พลังงานด้านลบในจิตใจด้วยแสงสว่าง แสงสว่างอีกด้านของตัวตน แสงสว่างแห่ง การเดินทางเข้าสู่ภายในแสงสว่างแห่งการ ทำสมาธิฝึกจิตถือศีลภาวนาแสงสว่างแห่งพลังบุญบารมีเก่า บุญบารมีแห่งจิตวิญญาณเก่าแก่จิตวิญญาณบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จะนำทาง นำทางสู่การสร้างแสงสว่างภายในตัวตนของคุณ แสงสว่างที่อยู่ภายใน จะนำทางสู่การก้าวข้ามจากพลังงานด้านมืด ที่เก็บซ่อนไว้ในตัวตนการทำลาย การเคลียร์การล้างพลังงานด้านลบการก้าวเข้าสู่ แสงสว่างครั้งใหม่ของคุณ การก้าวเข้าสู่บัลลังก์แห่งแสงสว่าง บัลลังก์แห่งความสุข บัลลังก์แห่งชัยชนะ ความสำเร็จ ความมั่นคงในชีวิต ความมั่งคั่งในชีวิตและจิตวิญญาณ ขอข้อความสำคัญ ที่จักรวาลจะส่งให้คุณวันนี้ การก้าวข้ามจากบททดสอบด้วยพลัง พลังในตัวตนของคุณแสงสว่างภายในจะนำทาง สู่การก้าวข้ามจากบททดสอบสู่ชัยชนะ สู่การตื่นรู้สู่แสงสว่าง สู่การก้าวเข้าสู่ภารกิจครั้งใหม่ต่อไป เมื่อคุณมีความบริบูรณ์เต็มที่เต็มพร้อม พร้อมที่จะทำภารกิจเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอีกมากมาย เป็นพลังงานที่มหัศจรรย์ของคุณ ให้คุณได้รับพลังงานนี้ไว้สำหรับหัวข้อสำคัญของจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ถึงคุณ ฝากทิ้งท้ายสำหรับพลังงานของคุณจะต้องมีการเคลียร์การล้างการปล่อยวาง การไม่ยึดติดในตัวตน การทำสมาธิ การฝึกจิตถือศีลภาวนา การคิดดีทำดี พูดดีประพฤติดีกายดีวาจาดี การสร้างพลังงานบวกภายใน จะเป็นแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่แสงสว่างที่จะนำทาง คุณได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่บัลลังก์แห่งชัยชนะความสุขความสำเร็จ ความมั่งคั่งความบริบูรณ์บัลลังก์แห่งแสงสว่าง บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ที่จะส่องแสงสว่างนำทางให้กับผู้คนอีกมากมาย จงเปล่งแสงประกายในตัวคุณเพื่อนำทางส่องแสงสว่างให้กับผู้อื่นต่อไป พบกันอีกครั้งสำหรับคลิปถัดไปสำหรับช่องแบบ The Hermit Tarot สำหรับวันนี้สวัสดีครับ